สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตเดินทางมาให้บริการตรวจสุขภาพเจาะเลือดและตรวจปัสสาวะให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่รอบเหมืองทองอัครารีซอร์เซสอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ศาลาการประเรียนวัดดงหลวงหมู่ที่ 8 ตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตและส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรได้เปิดทำการให้บริการตรวจสุขภาพเจาะเลือดและตรวจปัสสาวะให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่รอบเหมืองแร่ทองคำอัครารีซอร์เซสซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์และตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรเพื่อติดตามดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างใกล้ชิดหลังจากเมื่อปี 2557 ที่ผ่านมาสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และมหาวิทยาลัยรังสิตได้มาเจาะเลือดประชาชนจำนวน 800 คนพบว่ามีสารปนเปื้อนสารหนูและสารแมงกานิสในปริมาณที่สูงเกินค่ามาตรฐานจำนวนถึง 400 คนซึ่งในวันนี้ดร.สมิทธ ตงคสมิทผู้ประสานงานคณะทำงานได้เปิดดำเนินการตรวจสุขภาพประชาชนที่พบสารปนเปื้อนจำนวน 400 คนโดยการตรวจในครั้งนี้จะทราบผลภายในระยะเวลา 1 เดือนโดยมีร้อยเอกสุนทรสิริสารหัวหน้ากองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลฐานบกที่ 36 จังหวัดพิจิตรและจ่าสิบเอกโกเมศนิ่มแสงหัวหน้ากองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลฐานบกที่ 36 จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการณ์